ยินดีต้อนรับสู่ MAS Auto Garage ช่องของคุณสำหรับการรีวิวเชิงลึก ข้อมูลจำเพาะและการเจาะลึกพิเศษเกี่ยวกับเครื่องจักรทรงพลังที่สุดที่เคยถูกสร้างขึ้น ไม่ว่าจะบนบกหรือบนท้องฟ้าวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดนักล่าทางอากาศที่ยังคงครองน่านฟ้าในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง F ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินขับไล่ที่ไร้เทียมทานทั้งในด้านความล่องหน ความเร็วและขีดความสามารถในการต่อสู้ F ยี่สิบสอง Raptor ถูกพัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin สำหรับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และเริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพัน แต่แม้จะผ่านมาหลายปีในปี สองพันยี่สิบห้า มันก็ยังถือเป็นมาตรฐานสูงสุดที่เครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆ ต้องเทียบเคียงความสามารถของมันยังคงเหนือชั้นด้วยการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์การรบทางอิเล็กทรอนิกส์ และฟีเจอร์การรับรู้สถานการณ์ล่าสุดทำให้สามารถควบคุมเวหาได้ในทุกสถานการณ์การสู้รบ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่ง หนึ่ง เก้า พี ดับเบิลยู หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ จำนวน สอง เครื่องพร้อมหัวฉีดแบบปรับทิศทางได้เครื่องบินลำนี้สามารถบินด้วยความเร็วซูเปอร์ครูซได้เกิน Mach หนึ่งจุดแปด โดยไม่ต้องใช้ Afterburner ช่วยให้เข้าถึงและโจมตีเป้าหมายได้รวดเร็วโดยไม่ถูกตรวจจับ เครื่องยนต์ยังให้ความสามารถในการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อน ซึ่งมีเพียงไม่กี่ลำในโลกที่ทำได้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ Mach สองจุดสองห้า และสามารถบินได้สูงถึง หกหมื่นห้าพัน ฟุตระยะปฏิบัติการโดยไม่เติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ไมล์ และสามารถขยายได้ด้วยการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ F ยี่สิบสอง ในปี สองพันยี่สิบห้า คือเทคโนโลยีการล่องหนเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์โดยเฉพาะ ตั้งแต่รูปทรงวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ไปจนถึงช่องเก็บอาวุธภายในทุกอย่างถูกออกแบบให้ยากต่อการตรวจจับ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในสงครามสมัยใหม่ ภายในห้องนักบินเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมหน้าจอมัลติฟังก์ชันจอแสดงผล เอช ยู ดี แบบมุมมองกว้าง และระบบสั่งงานด้วยเสียงเทคโนโลยีรวมข้อมูลจากหลายแหล่งให้อยู่ในจอเดียว ทำให้นักบินมีภาพรวมของสนามรบแบบเรียลไทม์ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมาระบบเรดาร์แอน เอ พี จี เจ็ดสิบเจ็ด แบบ เอ อี เอส เอ ถือเป็นหนึ่งในระบบเรดาร์ที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันจากระยะไกล โดยแทบไม่ถูกตรวจจับกลับ ในด้านอาวุธ F ยี่สิบสอง สามารถติดตั้งทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศและอาวุธโจมตีพื้นดิน ภายในตัวลำสามารถบรรจุจรวด เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ได้ หก ลูก และ เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ อีก สอง ลูกสำหรับการโจมตีภาคพื้นดินสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบ เจ ดี เอ เอ็ม และ เอส ดี บี ทั้งหมดเก็บไว้ภายในเพื่อรักษาความล่องหน ปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ สอง ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ก็พร้อมสำหรับการยิงในระยะประชิดเมื่อจำเป็น แม้ว่า F ยี่สิบสอง จะถูกออกแบบมาเพื่อความเหนือชั้นทางอากาศเป็นหลัก แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า บทบาทของมันได้ขยายออกไปอย่างมาก ทั้งภารกิจโจมตีภาคพื้นดินการรบทางอิเล็กทรอนิกส์และแม้แต่ภารกิจข่าวกรองและสอดแนม ความอเนกประสงค์ทำให้มันเป็นกำลังสำคัญในสนามรบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นโซนสู้รบความเข้มข้นสูง หรือพื้นที่ควบคุมทางอากาศที่มีข้อจำกัด แม้ว่าการผลิตจะหยุดลงในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ฝูงบิน F ยี่สิบสอง ที่มีอยู่นั้นยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ทำให้ยังคงทันสมัยอยู่ตลอดเวลา กองทัพอากาศสหรัฐยังคงวางใจและคาดว่าจะใช้ F ยี่สิบสอง ต่อไปอีกหลายปีด้วยความลงตัวของเทคโนโลยีล่องหน พลังความคล่องตัวและระบบการรบที่ล้ำสมัย และนี่คือการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ F ยี่สิบสอง Raptor Fighter Jet สำหรับวันนี้ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องจักรสมรรถนะสูง ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะบนพื้นหรือในอากาศ อย่าลืมกดติดตาม MAS Auto Garage เพื่อรับชมรีวิวสุดพิเศษการวิเคราะห์เจาะลึกและข้อมูลที่คุณหาไม่ได้จากที่อื่น